بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านประธานในพิธีท่านประธานจัดงานตลอดจนท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ฟริดได้เรียนให้ท่านพี่น้องได้ทราบในเบื้องต้นว่าหัวข้อการบรรยายในวันนี้นะครับแบบอย่างที่เราคิดว่าดีแล้วแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะไปไว้ตรงไหน ถ้าหากว่าเราวงเล็บให้ให้แคบลงมานะครับว่าหัวข้อเรื่องของการบรรยายในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของอัลอิสลามเรื่องของศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราบอกว่าเราจะพูดในเรื่องของศาสนาแน่นอนเหลือเกินนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมาในประชาชาติสุดท้าย ลงมาเพื่อที่จะทำการเผยแพร่อิสลามที่เป็นวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น เมื่อท่านเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งท่านนบีมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการประกาศศาสนาทำหน้าที่ในการบอกว่าวิธีการในเรื่องของการทำอิบาดะห์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นท่านนบีมาเป็นผู้บอกอัลลอฮ์แต่งตั้งท่านนบีมา แน่นอนเหลือเกินนะครับเมื่ออัลลอฮ์ได้แต่งตั้งท่านนบีมาเนี่ย บทสรุปก็คือว่า แบบอย่างในเรื่องของศาสนาจะมีแบบอย่างของคนอื่นที่ดีไปกว่าแบบอย่างของนบีไม่ได้เลย นี่เป็นอะกีดะห์นะครับ ถ้าหากว่ามุสลิมคนหนึ่งคนใดมีความเชื่อว่า ยังมีแบบอย่างของคนอื่นที่ดีกว่าแบบอย่างของนบีไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้นำระดับใดก็ตามไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นอิหมัมมุเกมใดก็ตาม ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคอเตบมัสยิดใดก็ตาม ถ้าหากว่าบนความเชื่อของเขาหรือบนการปฏิบัติของเขา และบนที่เขามีความรู้ด้วย นะครับแล้วยังไปเชื่อว่ายังมีคำสอนยังมีแบบอย่างยังมีวิธีการในเรื่องของศาสนาวิธีการของคนอื่นดีไปกว่าแบบอย่างของท่านนบีคนคนนี้ตกมุรตัดสิ้นสภาพการเป็นมุสลิม อิจมะอุลามะเลยนะครับไม่ใช่รอซิกีนพูด ใครผู้ใดก็แล้วแต่ที่คิดว่า แบบอย่างของคนอื่นคำสอนของคนอื่นการชี้แนะของคนอื่นเนี่ยดีไปกว่านบีคนคนนั้น สิ้นสภาพตกมุรตัด คราวนี้ มุสลิมเราหลายคน โดยเฉพาะคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีคนที่เป็นโตบิลันโตคอเตบก็มีนะครับคือคำพูดเนี่ยบอกว่า ไม่มีแบบอย่างของใครดีไปกว่าแบบอย่างของนบีพูดนะพูดเช่นนั้นแต่พอถึงคราที่เราปฏิบัติจริงๆเวลาเราจะปฏิบัติละหมาด ถ้าการละหมาดของเราเราไปเอาแบบจากคนอื่นทั้งๆที่เรารู้ว่านบีละหมาดไว้แบบนี้นี่คนคนนี้ก็เรียกว่าพฤติกรรมนั้น บ่งชี้ไปให้เห็นว่าเขาโน้มเอียงไปในการชอบแบบของคนอื่นมากกว่าแบบของนบี นี่เฉพาะเรื่องละหมาดนะครับเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ท่านนบีได้ไปปฏิบัติฮัจญ์อย่างนี้เราไปเดินทางไปทำฮัจญ์และเราไปปฏิบัติแบบที่ไม่เหมือนนบีทำการทำฮัจญ์ของเราก็ไร้ผลการละหมาดของเราก็ไร้ผลใครบอกมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก อย่างเช่นเรื่องของการละหมาดท่านนบีก็บอกซัลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลี พวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาดเหมือนดังที่พวกท่านพวกท่านเห็นฉันละหมาด เราเนี่ยไม่เห็นนบีละหมาดแต่ซอฮาบะห์เห็นแล้วก็ถ่ายทอดจากซอฮาบะห์ก็มาสู่ตาบีอีนจากตาบีอีนก็มาสู่ตาบีอิตตาบีอีนเรื่องของฮัจญ์ก็เหมือนกันท่านนบีบอกคูซูอันนีมานาซิกะกุมพวกเจ้าทั้งหลายจงเอารูปแบบของการทำฮัจญ์มาจากฉันเท่านั้น เราไม่เห็นว่านบีทำฮัจญ์อย่างไรแต่ซอฮาบะห์เห็นแล้วก็รายงานรุ่นแล้วรุ่นเล่าถ่ายทอดกันมาจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้ ในเรื่องของศาสนาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุรบานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากีกอฮ์โกนผมไฟทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีแบบมาจากนบีแต่ในในขณะที่มีแบบมาจากนบีเนี่ยเราเห็นว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่ปฏิบัติอิบาดะห์แล้วไม่เหมือนนบี เวลาเราไปถามเขาว่าทำไมท่านทำอย่างนี้คำตอบที่ได้รับนะครับ มันเหมือนกับจะเป็น หลักฐานยอดฮิต แต่จริงๆมันไม่ใช่หลักฐาน เวลาเราไปถามเขาว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เขาก็จะตอบว่า ก็ทำตามกันมาเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเราทำกันมาอย่างนี้เราเลยต้องทำตามปู่ย่าตายายตรงนี้นะครับท่านพี่น้องครับจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดของ กุฟฟาร์มุชริกีนจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดของยะฮูดีนัสรอนี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาเล่าไว้ในอัลกุรอานว่าจะมีคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้แหละเวลาสัจธรรมความถูกต้องมาเนี่ยเขาจะไม่เอาและเขาก็จะบอกว่าเขาจะทำตามก็เฉพาะสิ่งที่เขาพบปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำมาเท่านั้นแหละที่เขาจะเอา และมุสลิมของเราก็ไปยืมคำพูดของกุฟฟาร์มุชริกีนมาใช้มุสลิมของเราก็ไปยืมคำพูดของยะฮูดีนัสรอนีมาใช้ อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอาน อิซากีละละฮุมเมื่อมีคนกล่าวกับเขาว่า จงปฏิบัติตามอิตตะบิอูมาอันซะลัลลอฮ์จงปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมา กอลูพวกนี้ก็จะกล่าวว่าบัลนัตตะบิอูมาวะญัดนาอะลัยฮิอาบาอะนะ ไม่เราจะไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราจะไม่ปฏิบัติตามแต่เราจะปฏิบัติตามก็เฉพาะในสิ่งที่เราเห็นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราทำมา จากตรงนี้กากตะกอนของยะฮูดีนัสรอนีซึ่งเป็นคำพูดของเขามีมุสลิมอีกเป็นจำนวนมากมีโต๊ะครูอีกจำนวนเยอะที่นำคำพูดอย่างนี้มาใช้ เพราะเรื่องของศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องครับ หน้าที่ของมุสลิมทุกคนเนี่ยนะครับคือต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูล ท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดบอกว่าถ้าเรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะครับอิตตะบิอูวะลาตับตะดิอู ฟะกัด กุฟีตุม ท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดบอกว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลายจงทำตามนบีอย่างเดียววะลาตับตะดิอูพวกทั้งทั้งหลายอย่าทำเกินกว่านบีสอนอย่าทำเกินกว่านบีทำฟะกอดกุฟีตุมเพราะมันเป็นการเพียงพอแล้วในการที่ท่านจะปฏิบัติตาม มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น แต่ปรากฏว่าในเรื่องราวของศาสนานั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราทำเกินกว่านบีทำเดี๋ยววันนี้มีอยู่ชุดเดียวก็จะได้กระเทาะไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ คนที่ทำในเรื่องของศาสนาแล้วไม่เหมือนที่นบีบอก ท่านพี่น้องจำไว้เลยนะครับ งานที่ทำไปนั้นพอไปถึงในวันกิยามัตไม่ว่าท่านพี่น้องจะละหมาดบวชซะกาตฮัจญ์หรือทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของศาสนาแล้วมีความหวังว่าจะไปเก็บเกี่ยวเอาผลบุญในวันอาคิเราะห์เพราะเราทำตอนนี้เราสะสมไว้ ที่เราทำอามันอิบาดะห์ตอนนี้เราสะสมเอาไว้ แล้วเราจะไปเอารางวัล ในวันอาคิเราะห์ ผลงานที่ทำเนี่ยเพื่อที่จะไปเอารางวัลนะอัลลอฮ์ก็คือได้เข้าสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ปรากฏว่างานที่เราได้ทำไปเนี่ยนะครับท่านพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเป็นงานที่ผิดไปจากซุนนะห์ของท่านนบีฟังไว้ให้ดีนะครับงานที่ผิดไปจากซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์กล่าวไว้ว่าวะกอดิมนาอิลาอามิลูมินอามัลิน ฟะญะอัลนาฮูฮะบาอันมันซูรอ อัลลอฮ์บอกว่าในวันกิยามัตเนี่ยนะครับผู้คนก็จะถูกไปรวมตัวกันที่ทุ่งมาชัดเพื่อที่จะสอบสวนว่าใครไปสวรรค์ใครไปนรกใครคนไหนทำดีมากใครคนไหนทำความชั่วเยอะก็จะไปถูกสอบสวน อัลลอฮ์เล่า วะกอดิมนาอิลาอามิลูมินอามัลินเราได้มุ่งไปอัลลอฮ์บอกเราได้มุ่งไปสู่การงานของพวกเขาที่เขาเคยทำไว้ในดุนยา จะเอาเข้าสวรรค์ใช่ไหมจะเอาใครเข้าสวรรค์หรือจะเอาใครลงนรกก็มุ่งไปงานดูงานดุนยา ไปดูงานที่เขาทำในดุนยาปรากฏว่าพอไปดูงานที่ทำในดุนยาแล้วงานของเขาคนนั้นเนี่ยเป็นงานที่ฝืนกับฝืนกับวะฮีของอัลลอฮ์ฝืนกับสุนนะของท่านนบีหรือบางครั้งตรงกับสุนนะของท่านนบีแต่หัวใจสกปรกหัวใจไม่สะอาดไม่อิคลาส เสร็จเรียบร้อยแล้วพอไปดูงานที่ทำไว้ในดุนยา ละหมาดญะนาซะห์เยอะ ละหมาดอีดทุกครั้งละหมาดวันศุกร์ทุกวันศุกร์ละหมาดฟัดดูครบไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ปรากฏว่าพอไปดูงานแล้วที่ทำไว้ในดุนยา มันเป็นงานที่ ไม่ถูกต้องตามสุนนะของท่านนบี อัลลอฮ์เลยบอกไว้ในในท้ายอายะว่าฟะญะอัลนาฮุฮะบาอันมันซูรอ เราจึงทำให้ งานของเขาเนี่ยกลายเป็นฝุ่นที่ปลิวว่อนไร้ค่า นักมุฟัสซิรีนเขาบอกฝุ่นที่ปลิวว่อนไร้ค่าเนี่ยมันเป็นกูบารุนดะกีกียะตุนเอาตุรอบุนดะกีกียะตุนเอารอมาดุนดะกีกียะเปรียบเสมือนฝุ่นที่มันละเอียดยิบ ลายุมซิกวะลาตุรอ ฝุ่นที่ละเอียดยิบเนี่ยไม่สามารถที่จะจับมันได้และไม่สามารถที่จะมองเห็น เห็นไหมครับงานที่ผิดกับสุนนะของนบีในวันกิยามัตพอจะไปเอารางวัลจากอัลลอฮ์กลายเป็นฝุ่นละอองที่ไร้ค่า แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าตรงเนี้ยมีฝุ่นเนี่ยฝุ่นเต็มไปหมดเลย แต่ท่านพี่น้องมองก็ไม่เห็นจับก็ไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับคนที่ทำงานศาสนาแล้วผิดไปจากสุนนะของท่านนบีไปถึงวันกิยามัตจะไปเอาผลงานไอ้ที่ทำไว้เป็นฝุ่นละอองปลิวว่อนไร้ค่าเป็นอย่างยิ่ง ก็อยากจะกระตุ้นนะครับ ว่าใครผู้ใดก็แล้วแต่เนี่ย ที่ดื้อดึงกับคำสอนของอัลลอฮ์ที่ดื้อดึงกับสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ท่านจะได้รับความหายนะอย่างแน่นอนในวันอาคิเราะห์ แล้วถ้าหากว่าจะให้การบรรยายในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นไปด้วยความสวยงาม ท่านพี่น้องที่ จะมาถาม นะครับมีผู้ยื่นจำนงว่าจะมาถาม ผมก็มอบให้อาจารย์ฟริดว่าถ้าเห็นสมควรจะขึ้นบนเวทีก็ขึ้น แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็นั่งฟังข้างล่าง แต่ถ้าฟังแล้วมีหลักฐานที่จะค้านก็สามารถที่จะค้านได้เพราะศาสนาไม่ใช่ของอาจารย์ฟริดไม่ใช่ของอาจารย์อามัดไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของอาจารย์มุริดถ้าหากว่ามีหลักฐานที่ถูกต้อง บอกว่าอย่างเนี้ย สามวันเจ็ดวันอิซีกูโบทำได้อ่านตะละเกนทำได้เฝ้ากูโบทำได้เอาหลักฐานมา แล้วถ้ามีหลักฐานในวันนี้เป็นหลักฐานที่ถูกต้องยอมรับได้ เราเองจะประกาศยอมรับแล้วก็ประกาศทางวิทยุได้ว่า มันถูกต้องตามที่ท่านบอกแล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านมาแล้วเอาหลักฐานมาแล้วเราก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นหลักฐานที่อ่อนเป็นหลักฐานที่เก๊เป็นหลักฐานที่ใช้ไม่ได้ ท่านก็ต้องทำใจให้กว้างว่าวันนี้ท่านจะสลัดของผิดออกไปแล้วกลับมายึดของถูกต้องเพราะอะไร เหมือนอย่างที่เรียนให้ทราบข้างต้นเพราะถ้าท่านพี่น้องปฏิบัติในสิ่งที่ผิดผิดไปในวันนี้แล้วยังไปสอนผู้คนให้หลงตามแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งผิดๆด้วยไปในวันกิยามัตงานนั้นๆจะเป็นฮาบาอันมันซูรอจะเป็นฝุ่นที่ไร้ค่าปลิวว่อนแบบหาผลไม่ได้เลยก็ฝากไว้ในช่วงต้นนะครับอาจารย์ฟาริดครับ